ละครสั้น FC เรื่อง แม่ใจร้ายทิ้งลูกเพิ่งคลอด โอ้โห ใจร้ายจริงๆนะเนี่ยณโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เด็กสาวเพิ่งจะอายุครบ 17 ปี เธอก็ได้คลอดลูกออกมา เธอไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเธอท้อง ตอนนี้เธอได้คลอดลูกออกมาแล้ว โดยที่บ้านของเธอไม่มีใครรู้เรื่องด้วย เธอจะทำยังไงกับเด็กคนนี้ ทำยังไงดี ฉันท้อง โดยที่ฉันไม่รู้ตัวว่าท้อง อยู่ดีๆ ลูกก็ออกมาเฉย แล้วแฟนที่เราคบก็เลิกกันไปตั้งนานแล้วด้วย ถ้าพ่อกับแม่รู้ มีหวัง เฮ้ย เอาทิ้งไว้ไหนดีนะ โรงพยาบาลต้องมีกล้องวงจรปิดแน่เลย ถ้าเราทิ้งแถวนี้ สักวันเขาก็ต้องรู้ว่าเด็กคนนี้คือลูกของเรา เฮ้ย ไปไว้ตรงไหนดีนะ อะตอมหาวิธีที่จะทิ้งเด็กคนนี้ เพราะเธอไม่ได้อยากเลี้ยง เธอไม่อยากมีลูก เธอไม่อยากมีภาระ เธอไม่อยากโดนพ่อกับแม่ว่า เธอจึงเอาไปทิ้ง โอ๊ย ทิ้งตรงไหนดีเนี่ย ตรงนี้ดีไหมนะ สถานีตำรวจ บ้าไปแล้ว เฮ้ย มีกล้องวงจรปิดหรือเปล่านะ ตรงนี้ดีกว่า แล้วถ้าหมามันมาฆ่าไปกินล่ะ ช่างสิ สนใจทำไม ฆ่าไปก็ดี โอ้ย ไม่ได้ อยู่ตรงไหนดีนะ สาธุ ขอให้เจอที่ทิ้งเถอะ และอย่าเจอคนรู้จักแถวนี้เลย กล้อง ขอให้เสีย ขอให้จับภาพฉันไม่ได้ เฮ้ย นี่ ขอโทษนะ ฉันไม่พร้อมจะเลี้ยงเธอ ฉันไม่พร้อมจริงๆ เฮ้ย ผ่านหน้าตำรวจมา เขาคงไม่รู้หรอกนะ ว่าฉันกำลังจะเอาเด็กไปทิ้ง ทำไมไม่เหมือนเมืองนอกนะ มีกล่องรับเด็กที่เขาไม่ต้องการ เฮ้ย ที่ไหนก็มีแต่คน ทำยังไงดีเนี่ย วัด ใช่ ไปวัดดีกว่า สองสามีภรรยาคู่หนึ่ง เขาได้มาขอลูกที่วัดแห่งนี้ คุณคะ เราขอมาเกิน10 ครั้งแล้วนะคะ ครั้งนี้ก็คงจะไม่ได้ เราคงไม่มีลูกแล้วล่ะค่ะ
ยัง เรายังไม่สิ้นหวัง เราต้องมีลูกให้ได้ ตระกูลผมจะหยุดแค่ตรงนี้ไม่ได้ คุณเข้าใจไหม
ใช่ ที่วัด คงไม่มีกล้องวงจรปิดหรอกน่าเฮ้ย ดีใจจัง แต่ฉันมีลูกไม่ได้แล้วนะคะ ประจำเดือนฉันหมดแล้ว
เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้มีเด็กสักคน มาเป็นลูกของเราก็แล้วกัน สาธุเจ้าพ่อ ผมขอลูกสักคนหนึ่งเถอะ ผมจะเลี้ยงดูอย่างดี นะที่รักนะ
ค่ะ หวังว่าอย่างนั้นนะคะ จริงสิ เราไปสถานสงเคราะห์ก็ได้นี่นา เผื่อจะมีเด็กที่เราอยากจะเลี้ยง
เฮ้ย คงจะเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วแหละ ถ้าอย่างนั้นน่ะ ปะ ลองดู
นะคะ คือว่า หนูได้ยินเรื่องทั้งหมดแล้วนะคะ น้าอยากได้ลูกเหรอคะ พอดีว่า หนูเพิ่งคลอดลูกมานะคะ หนูไม่มีปัญญาจะเลี้ยง น้าช่วยเอาไปเลี้ยงหน่อยได้ไหมคะ
นี่เธอไม่ได้ล้อพวกเราสองคนเล่นใช่ไหม เธอจะให้ลูกเราจริงๆใช่ไหม ใช่หรือเปล่า
จริงค่ะ จริงที่สุดเลย เอาไปเลยนะคะ ยังไม่ได้ตั้งชื่อ ยังไม่มีอะไร ขอบคุณนะคะ ขอให้เลี้ยงแกให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ
เรื่องนั้นมันแน่อยู่แล้ว ฉันจะต้องเลี้ยงดูอย่างดี ขอบใจมากเลยนะ โอ้โห วัดนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลย ขอลูกได้ลูก ก็เหมือนที่ผมมาขอเมีย ผมก็ได้เมียจริงๆ <laughs> ดีใจจังเลย ไปะ ชื่ออะไรดีนะยีหนูหัวชมพูของฉัน หนูคือนางฟ้าตัวน้อยๆเลยนะเนี่ย น่ารักที่สุด เฮ้ย โชคดีจัง
ขอให้เธอโชคดีนะ ลาก่อน เฮ้ย แค่นี้เราก็ไม่ต้องติดคุกแล้ว อย่างน้อย หนูคนนี้เขาก็ยังโชคดีนะคะทุกคนที่ยังมีคนเอาไปเลี้ยง เพราะไม่อย่างนั้นก็คงจะต้องตาย เพราะแม่เอาไปทิ้งในป่าแน่นอน